สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวที่ตลาดตลาดอะไรนะ
สัตว์ป่าข่อย
ตลาดสันป่าข่อยนะครับแล้วก็มาอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็เขาก็ได้ทำวุ้นนะครับโดยเอาผลไม้สดๆมาทำเลยนะครับน่ากินมากๆเลย
คุณแม่ซื้ออะไรคะ
วุ้นค่ะ
โอ้ น่ากินมาก ๆ เลย
ลองชิมดูค่ะ
กินได้ทั้งเปลือกเลย
ก็จริงอ่ะเนี่ย
น่ารักมากเลย
อร่อยไหม ไม่ฉันไม่ชอบสับปะรด
อ่ะค่ะค่ะทักทายกล้องหน่อยค่ะ เราจะไปโปรโมทร้านให้เขานะคะ
ไม่บางคนก็ไม่ชอบไง
ค่ะอีเบียร์เข้ากล้องค่ะ
ต้องทำกลาง
อร่อยเวอร์ ยังไม่ได้ นี่นะคะ เป็นสภาพตลาด
อืม
ว้าวอร่อยไหม
อร่อยมากๆเลยอะ
ถ่ายหน้ามันกินด้วย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปร้านต่อไปไป